กำลังเตรียมนี่ <laughs> มาหาเห็ดพี่น้องเลยแวะกินข้าว มาพี่น้อง มื้อนี้บ่าววินสิพามาหากินข้าวป่าก่อนมื้อนี้ <laughs> มากินข้าวป่าพี่น้องนี่ มาเลาะเบิ่งนาคือเก่าแหละนี่ ได้โอกาสมาแล้วก็มาหาเลาะเบิ่งนาพี่น้อง มาไปหาหม่องกินข้าวก่อนพี่น้อง เลาะหาตองกุ้งพี่น้อง ตองกุ้งไปนั่งห้องกินข้าวก่อน มากินข้าวโคกมื้อนี้ มากินข้าวป่า <laughs> มาหาหลิ้นโคกพี่น้อง นี่ เด้อมาเด้อ แวะมาหลิ้นนำเด้อ ใครอยากมา มาพี่น้อง กินข้าวป่านำกันมื้อนี้ <laughs> ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ชื่อว่าไงวะ
จัดการ
เด้อมาเด้อ
มาหาเห็ดกินข้าวก่อน
มาเห็ด กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน แวะกินข้าวก่อนพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันแซ่บๆ นี่
แจ่วพริกก็ได้
กินนำบ่าววินนี่ มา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  กินข้าวอยู่โคกพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวป่าได้มื้อนี้ได้ โอ้ อันนี้ใส่พี่รถนะนี่ นี่มันจังแซ่บ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งโลดพี่น้องเนาะ นี่ มาพี่น้องมา <laughs> มากินข้าวป่ามื้อนี้มาเด้อ กินนำกันมาเด้อ แซ่บๆ โลดพี่น้องนี่ จ้ำแจ่วบักพริก
หน่อไม้
หนึ่งหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มบ่ เอาบ่ เป็นไก่ กินในบรรยากาศ
เฮ้ย เห็ด มาหาเห็ด
ได้ดอกเลย ทำไมยังเจ็บ
ผลไม้ ล้างปาก
กินข้าวป่าพี่น้อง
เขาอยากไปหาเห็ด เห็ดออกเหรอ
แล้วเขาเอิ้นเห็ดหยังอัน เห็ดแดงบ่
เห็ดแดง
ไม่เป็ดเหรอ
แกงแซ่บ
หิวข้าวกินข้าวก่อน
ไม่บ่แกง กินมันเอาบ่
เราไปลองมาเนาะ เอาง่ายๆ ก็มันกินง่ายๆ
อยู่หน้า
ผักสมิกเบิดแล้วเนาะ
เบิดอ่ะ
ไก่มี
เยอะ
แซ่บ เอาผักสมิดครับ
มันหิดบาดมือ งาม
ตกน้ำไป จ้าบ่
คือข้าวป่า
ผักสมิก ล่าวมากกินนี่ในต้นมัน ง่ายๆโลด เจ็บขาอยู่แบบนั้นเจ็บขาอยู่ กินข้าวอยู่โคกแซ่บเนาะ กินข้าวอยู่โคกอยู่ป่า แซ่บพี่เนาะ ธรรมชาติ ลูกทุ่งลูกทุ่ง
จะไปหาเห็ดนี่ย่างเราไปทางนี้ก่อน
อะไร
กินมาเสียบ อิ่มเลย
อิ่มละ